สวัสดีค่ะพี่อ้วนรีเทิร์นนะคะ พี่อ้วนจะสอนทำ ผัดกะเพราสูตรดั้งเดิมโบราณเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นสูตรที่ว่าทำออกมาแล้วไม่เหมือนใครอร่อยไม่เหมือนใครนะคะมาดูเครื่องปรุงตรงนี้เครื่องปรุงเราก็จะสับหมูแบบนี้นะคะแล้วก็หมูเนี่ยแล้วแต่คนจะชอบนะว่าจะเป็นหมูชิ้นหมูติดมันหรือหมูไม่ติดมันถ้าหมูติดมันก็จะนิ่มหน่อยแล้วส่วนพริกเนี่ยนะพี่อ้วนจะเอาพริกแห้งนะคะเขาเรียกว่าผัดกะเพราพริกแห้ง
ครับ
พริกแห้งผสมกับกระเทียมตำไว้เลย แล้วก็เครื่องปรุงก็จะอันนี้ก็จะเป็นใบกะเพรากับใบโหระพานะคะผสมกัน แล้วก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอย่างอื่นเลยนอกจากซอสปรุงรสนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บวิธีการทำ พี่ว่าจะใช้น้ำมันมะกอกนะแต่ว่าน้ำมันหมูก็ได้น้ำมันพืชที่ปลอดภัยก็ได้ นะคะ ถ้าเกิดว่าเอาหมูลงไปทีหลังเนี่ยเอาใบกะเพราเอาพริกอะไรเข้าไปก่อนน่ะ มันจะเป็น มีสิทธิ์เหม็นคาวหรือไม่เหม็นคาวกับพริกกับกระเทียมมันจะไหม้แล้วก็หมูสับเนี่ยนะคะลงไปคั่วให้มันหอมก่อน เอาหมูสับลงไปคั่วให้มันหอมให้มันหอมให้มันสุกให้มันไม่เหม็นคาว นะคะเอาด้วยไฟแบบว่าไฟอ่อนนะไม่เอาไฟแรงมาก ขั้นตอนตอนนี้ก็พอหมูคั่วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาพริกแห้งที่เราตำไว้เนาะ พริกแห้งกับกระเทียมมาใส่เข้าไป รสชาติจะบอกเลยว่าจะเสด็จสะเดามากๆเลยใส่ลงไปคั่วให้มันหอม เห็นไหม ดูแล้วดูมันจะเป็นผัดกะเพราแห้งๆใช่ไหมล่ะลองดูนะคะกระเทียมมันจะไม่เหม็นไหม้ ใส่ซอสปรุงรสนิดนึงนะคะใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง นะคะแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนิดนึง
แห้งๆหน่อย
ไม่เอาแฉะนะคะเอาแห้งๆ เคล็ดลับสุดท้ายเนี่ยเราจะใส่น้ำตาลปี๊บ
อืม
เพราะว่าเราจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ น้ำตาลปี๊บเชื่อมลงไปนิดหนึ่ง
อืม
เพื่อให้มันกลมกล่อมแทนผงชูรส สุดท้ายเลยก็เป็นซีอิ๊วขาว หยดหนึ่ง
นิดเดียว
นิดเดียวพอซีอิ๊วขาวเข้าไปเนี่ยสีมันจะสวยมาก เห็นไหม สุดท้าย อันนี้ก็คือเคล็ดลับพิเศษ เคล็ดลับพิเศษก็จะเป็นใบกะเพรากับโหระพาอย่างละครึ่งใส่ลงไปเลย ใบกะเพรากับโหระพานะคะใส่ไปอย่างละครึ่ง แล้วก็คนให้ทั่วแล้วปิดไฟเลยนะคะ ใบกะเพรา
สุดยอด
<laughs> สุดยอดไหม แล้วก็เสร็จปิดไฟ ลงจาน นะคะ ใบกะเพรากับโหระพาต้องอย่างละครึ่งนะคะ ถ้าอยากกินใบกะเพราผัดกะเพราที่มันอร่อย เป็นผัดกะเพราลองดูหน้าตาก่อนสิ หน้าตาคนทำก็สวยมาก หน้าตาผัดกะเพราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ กับผัดกะเพราแบบนี้ผลลัพธ์ที่จะได้นะคะมันจะหอมพริกแห้งและมันจะไม่เหม็นพริกกับกระเทียมที่มันไหม้แล้วหมูที่เราเอาลงไปคั่วก่อนมันก็จะหอม นะคะผัดกะเพราแบบนี้ก็เป็น วิธีการทำที่แตกต่างของคนอื่นเขานิดนึงแต่สิ่งที่มันจะได้คือมันจะอร่อยกว่ามันหอมกว่าใบกะเพรากับโหระพาอย่างละครึ่งให้ดูหน้าตาดีๆ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครดูแล้วถ้าเกิดอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ ผัดกะเพรานะคะพี่อ้วนจะทำกับข้าวใน Facebook Live ทุกเช้าเลยคนก็จะเข้ามาดูแบบหลายพันคนตอนเช้าๆอ่ะจะดูว่าพี่อ้วนทำอะไรอย่างเงี้ยทำทุกวันนะคะกับข้าว